สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว deck ไทม์ดราก้อนกันนะครับ ที่เสิร์ฟของจากชุดใหม่ล่าสุด
ถ้าเติมพี่ก็เติมประมาณ6 โมงกว่าๆครับ
นี่เลยไง นะครับ
เอ๊ะเรียงผิดเรียงผิด
บอกด้วยพี่กำลังไลฟ์อยู่ด้วยบอลเลยมีเสียงแทรก
สลับสลับแชวบ
ไทยรัฐ
กันนะ
นะครับชิน CBT 03-1ชิน CBT 03-222 นะครับ
แปดตรงนี้
อ๋อ
เติม
เก้า
เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่า มันจะ
เกิดชั้นนี้8 หมดนะครับนิยาย
สักขนาดไหน
อ๋อ
8หมดเลยนะเล่ม 9
ไล
ดูกันดีกว่า
ก็เดี๋ยวลงให้
ท์ไลท์ไลท์
ฮะ
ไลท์ไลท์
ต้องเติมลงไว้นะ
โอเคใช่ช่วงนี้เรามีไลฟ์ด้วยนะครับอย่างที่ต้าเขาเตือน
นิยายสนาม 18ด้วย
มีไลฟ์นะครับทุกๆเที่ยงนะครับรอบแรกจะเป็นเที่ยงแล้วก็รอบสองจะเป็น
ของตะกาศ7 ด้วย ถามเรื่องนี้
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง
อ่า
3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ถึง4 ทุ่ม
ไอ้บอลมึง
ถึง4 ทุ่มโอเค
<laughs>
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับพี่ต้า
นะก็
เริ่มเลย
buddy
โปรลิงก์
บัดดี้คุง
แล้วก็ flag เท่ๆสี่อัน
RPG หมดครับ
เดี๋ยวนะแฟนเซียนใช่ไหม
จ้าพลิกได้
เกรดหนึ่งครับอะไรวะเกรดหนึ่ง
พลิกได้ในเพจนะ
แปลกๆ
ตัวนี้กันดูนี้กันดูนี้ก่อนดีกว่า
คุณซับซีโร่อะไรเกรดหนึ่งวะถามแล้ว
อันนี้คือ buddy ของเราครับ
ไทม์สเกล
เดี๋ยวค่อยมาอธิบายว่าทำไมมันถึงต้องเป็น buddy
โอเค แล้วต่อไปเรามาดู
ชึบ
คุณซับซีโร่ตัวอะไรเกรดหนึ่งบอกพี่หน่อยสิ
อันนี้คือ เริ่มที่ตัวนั้นก่อนเลย
ตัวนี้ก่อนเลยนะ
สามใบ สามใบ
ซับซีโร่บอก
ใส่สามเหรอ
ใช่ตัวนี้ใส่สาม
ผมจะเป็นผีเสื้อสีชมพู
อ้าวแล้วอ้าวเมื่อกี้จะพูดแล้วก็พูดเลยดีกว่า
Time Scout ได้ครับ Time Scout Omega ครับ มี skill แรกคือพอลา การ์ดของคู่แข่งโจมตีเนี่ยย้ายเป้าไปที่ดามไทม์ดากอนช่องกลางในสนาม
อันนี้เกิดชั้นนี้ให้เติมไหมครับเล่ม9
แล้วก็พอลามีชื่อ skill ติดชื่อย้อนกลับ
เล่ม 8 มันหมดครับ
บอกว่าพอลา flag เรา reversal นะครับ เปิด top 3เอาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า
ผมจะเป็นผีเสื้อสีชมพูน่าจะมีนะ
gauge อีกหนึ่งใบ ทิ้งหรือว่าเอาเข้า soul มอนหนึ่งใบบนสนามของเรานะครับ แล้วก็ความสามารถย้อนกลับเนี่ยใช้ทีละครั้งตัวมันมี soul guard
ว้าว
ผมยังขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่าผมมี
ตัวไหนวะพี่ไม่รู้จริงนะ
ไม้เด็ดไม้เด็ด เขาเรียกว่าไม้เด็ดใน
ไม่เด็ดอ่ะ
deck
ไม่ใช่อ๋อตัวนั้นตัว
นะฮะ
ใส่
ไหนครับ
ใส่สามสามครับ
กี่ใบนะ
อ๋อตัวนั้นตัวไหนกันเนี่ย
สามสาม วางเรียง
สาม
ชวิ
ตัวต่
ตัวเก่ง แต่ตัวนี้คือตัวเก่งของเด็ก
ตัวนั้นเป็นที่รู้ว่าผมจำ
อไป
นี่ต่อไปแรงเกต
ไม่ได้แฮะ เนื่องจากกองตะกร้า
นะครับบอกว่า
ตัวนี้อยู่ชุด TPT 07นะ
ทำมาเกือบทุกวัน
ใช่ครับผมคนนี้บอกว่าถ้าเราจะทำการ
ตอนนี้ทำไม่ได้เอาเหรอ
call time dragon จำนวน gauge ที่ระบุใน call call นะครับจะลดลง
โอ้นี่ไม่รู้เหมือน กันแฮะยังไม่ได้ลองเลย
ตามจำนวน flag ที่เรา reversal ไปก็คือถ้ามันจ่าย2 gauge flag reversal ไป1ก็จะจ่ายแค่ gauge เดียว แต่ถ้า flag เรา reversal ไป 2ก็จะไม่ต้องจ่าย
แต่ถ้านอกไลน์นี่เสียงพี่พงษ์ไม่มี
gauge เลย แล้วก็มี skill การสีขาวผมบอกว่า
ตัวนี้แหละครับหาโปรโมท
พอลา มีการ์ดเข้าสู่ soul ของ Time Dragon ที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น3ไซส์ดั้งเดิมนะ ถ้ามันการไซส์สูงนี่ยังใช้ได้เราจะได้จั่ว 2
เอา NWX ส่ง
ไอการสีขาวได้ใช้ได้ทีละครั้ง
ข้อความมาแล้วนะครับแนะนำสินค้าหมายเลข 3 2 3 4ลองกดเข้าไปดูได้ไหม
ตัวนี้ก็เอามาลด cost แล้วก็ลงฟาร์มได้ด้วยฟาร์ม
คุณซับซีโร่
จากเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนมันฟาร์มนอก turn ไม่ได้ ตอนนี้มันฟาร์มนอก turn ได้เพราะไอตัวเมื่อกี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่ใส่ไปกี่ใบนะ
สี่ดิตัวนี้เก่ง
ต้องสี่
บัดดี้กล่องชินยูพี
อย่างเจ๋ง ตัวนี้เจ๋ง
ไม่
นิทานคอสโมร่วมรถในไลฟ์ไหมครับ
ฟ้า
ต่อไป
มีครับ
โอ้โหทำไม่ตาย
มันเรียกแล้วไม่
เอ๊ะ
ทีเด็ด
เจอ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เราลืมบอกว่า list นี้เป็น list ที่ไม่ง้อ Over God Zero
บัดดี้กล่องนิทาน
เฮ้ย
ไม่ต้องใช้ไม่ตรงไม่ตายอะไรไม่ต้องใช้
ชินยูพี 01เหรอครับ
เฮ้ยไม่ง้อ
เพราะเรามีเขาอยู่แล้วเรามี Lost World
ไม่ลงนะ 01อ่ะ ชิน UP01 เดี๋ยวเช็คดูก่อน
เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวผมก็อธิบายแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงระหว่างโอเวอร์ก็
อ่าติด ไปสองตัวนะ
ติดไว้สองแล้ว
หนึ่งบัดดี้สอง
ไม่อีกไอตัว buddy เนี่ยเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวมันจะถึงการ์ดไปหนึ่ง
พูดดังๆได้เลยสองคนนั้นในคลิป
อ๋อโอเค
นะครับ
พูดดังๆเลย
นะครับนะครับ
ลอตเบอร์ก็ใส่ไป
สองใบแน่นอนอยู่แล้ววันร้อยมันต้องสอง
สองใบ เฮ้ยไม่ง้อไม่ง้อ
ไม่งอโอก็อซีโร่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย ต่อไปครับ Time Observer Octo นะครับผม
ตอนนี้อยู่ชุดไหนเนี่ย
ตัวนี้อยู่ชุดไอ TD มัน
ชุดเริ่มต้น
X S
S 03
skill ง่ายๆเลยเคาน์เตอร์ครับถ้าเรามีมอนที่เป็นไซส์เดิมไซส์ดั้งเดิมเป็น3หรือสูงกว่านะครับอยู่บนสนามเลือก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับทิ้งมันจากมือจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าจ่ายยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดที่เลือกแล้วถ้า flag เรา reversal หรือพลิกไป2ครั้งแล้วเนี่ยได้จั่วด้วยได้จั่วคืนเลย
ทันแน่
ไม่ติด once per turn นะ skill นี้
โอ้
ก็มีนะชิน UP01 สีแดงๆมีนะครับ
ไว้เล่นนอก turn ก็ได้ ใน turn เราก็ได้มาฟาร์มอะไรเงี้ย
ใส่กี่ใบเอ่ย
สองครับตัวนี้
อ่า
ทีเด็ดคือมันใบ้ได้พอเราเขาขึ้นเทคจั่วอะไรเงี้ยเราไปใบ้เขาตัดเกมเขาได้ครับผม
เบอร์64นะครับสีแดงๆ
แสบอีก
ต่อไป นี่ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้
อ๋อตัวนี้เดี๋ยว
ทูโบคัตครับผม เคาน์เตอร์ครับที่มันจากมือฮิว3แล้วก็มี skill counter จากในหลุมครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งใบหนึ่งนะครับทำลาย
อ๋อของมันหมดหรือเปล่าใช่ไหมเนอะ
ตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนี้กระโดดกับใต้กองแล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือก
รัชนนท์บอกว่าพี่ครับผมอยากซื้อสินค้านอกไลฟ์ครับ
เลือกเป้าไม่ต้องเลือกเป้าก็ได้ skill นี้ก็คือถ้าบนสนามเขาศูนย์คือกลับกองฟรีๆได้
ซื้อตัวไหนครับเดี๋ยวพี่ลงให้ได้นะครับคุณรัชนนท์
แต่ก็ต้อง retire ไม่ใช่ retire ทำลาย <laughs> retire vanguard นั่นแหละ คนนี้ใส่ 3
คุณ
สามใบ
ตัวเจ๋งตัวเจ๋ง
ตัวเจ๋ง
อากานิตลองซื้ออะไรครับพี่อยากรู้สินค้ามันหมดหรือเปล่า
ประเด็นคือหลักๆคือเราเอามาฮิวเลือดครับตัวนี้ 3ต่อไปครับ
อ๋อลองหลายรายการด้วยเหรอไม่ได้เหรอ
นี่เอาจริงมันคนละตัวนะ
นะ
มันจะมี2ตัวหลังกับไอตัวแรก
ต้องออก
อ่ะ
อ๋อ
นอกไลฟ์ก่อนนะครับ
นั่นแหละเอา 2ตัว
ดูตัวนี้
เข้าไป
เอา
ก่อนตัวนี้ก่อน
หน้าร้านนี้นะครับ
ตัวแรกก่อนไอตัวนี้เป็นตัวจาก SSS
เขาน่าจะลองออกดูแล้วนะ
เป็นตัวหน้ากล่อง
ทีดี
พวกควบคุมความว่างเปล่านุ
นะครับ
ไม่เจอ
กเหลือป่ะนุก
หน้า Time Ruler ล่าง TD เป็นมีติดดากอตคือใส่ได้ทุก flag แล้วก็มีคอครับจ่าย2 gauge เอา2ใบบนสุดเข้า soul มันนะครับ skill ชื่อวินโคนอสพอเราเริ่ม turn เราเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใจหลวงเนี่ยมาเติม soul เราให้ถึง2ยังไงก็ได้ soul 0 soul 1แต่เติมยังไงก็ได้ให้ถึง2ครับแล้วก็พอเรามันตีเนี่ยยกเลิกความสามารถของการ์ด ทั้งหมด ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับผมแล้วก็เตะกับใต้กอง
ก็มี
แล้วก็มี double tag สุกะ
อืม
ก็เป็นตัว ตีเตะ
เติมให้
อันนี้คือตีเตะ
นี่ใบเดียว
ต่อไปคือรับเตะ
ต่อไปรับเตะ
ใช่ต่อไปรับเตะครับเป็น Time Ruler จากชิน BT07
แม่มีสองอาร์ตด้วย
skill คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยมีวินโคนอสอะไรเหมือนกันเป๊ะๆมี
ดูก่อน
skill วินโคนอสอะไรดากงดากอตจ่ายคอสเหมือนกันแต่ว่า พอเราอันนี้จะเปลี่ยนเป็นเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของคู่แข่ง เลือก1ใบใบแล้วก็เตะกับใต้กองจะเป็นตัวเกมรับแทนนะครับตัวนี้เมื่อกี้ก็คือเกมบุกเลยเรียกว่าตีเตะกับรับเตะ
อืม โอเค
<laughs> นั่นแหละ ใส่ 2ครับตัวนี้ตัวนี้สำคัญกว่าเพราะว่ามันเอามาเล่นเกมรับของเราได้
ตีเตะ ต่อไป
มอนหมดแล้ว ต่อไปเป็นเวท
ชุ่มแรกเลย
<laughs> อันนี้จาก CBT 07 โคนอสอัลมิเต้ครับ ไล่ได้ถ้ามีไทม์ดาคอนอยู่บนสนามนะครับใบนี้แล้วก็เปิดรอบ3ครับหยิบขึ้นมือ1แล้วที่เหลือเอาเข้า
โอ้ผู้ควบคุมว่างเปล่าเหลือแค่ใบเดียวนะครับเท่าที่เห็นเลยเนาะ
gauge แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับถ้า flag เราถูก reversal 2ครั้งโดนพลิกไป2ครั้งคิว2ด้วย
ต้องขอโทษด้วยเหลือแค่ใบเดียว
ใบนี้ใช้ทีละครั้งครับตัวนี้ยัด4เลย มันเก่ง
ยังเจ๋งนะครับ
เดี๋ยวจะเติมให้นะครับ
ใบฟาร์ม อย่างนี้สำคัญที่ใบฟาร์ม ช่วงนี้ ต่อไป ทีเด็ดชุดใหม่
ฟริง
ชินขีด CVT 03ครับผมโคนอสรีเวิร์สใส่แบบกับดาร์กเนตเขาก็ใส่เป็นสามัญเลยไปเนี่ย
แล้วเด็กเขาก็ใช้ด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่ามันมี skill ตัดเวท
โค
และได้พอเวลาแข่งไล่เวทครับจ่าย2 gauge ครับแล้วก็ยกตัดเวท
คุณวีรวัฒน์บอกว่าเพิ่งกดสั่งไปหนึ่งออเดอร์ขอบคุณมากครับไอที่ไลแลกนะ
แล้วก็ถ้า flag เรา reversal ไป4 ครั้งหรือมากกว่านะครับก็จนจบเลยเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถไล่การ์ดซ้ำนั้นได้
พี่อยู่ไปไหนครับพี่พงษ์พี่นั่งเล่นการ์ดอยู่หน้าบ้านเล่นเกมอยู่หน้าบ้านครับ
ก็คือไล่การ์ดชื่อเดิมซ้ำไม่ได้
เฮ้ย
แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย
ชิน BT04 กาก้าทีครับ
เราเล่นเนี้ยคือไม่ต้องพลิกถึง4เราเอามาแค่ตัดเวทตัดเวทก็คุ้มนะครับ
อ๋อ
ที่สำคัญเนี่ย
แค่
deck เนี้ยมันสามารถใส่ตัดเวท4ได้
ดูให้นะครับ
เนี่ยผมเลยยัดตัดเวทมา4ไป
สี่ใบนะครับตรงนี้
ใช่ผม มันตึงเกิน deck เนี้ย
เป็นเกินต้าน
ตึงเกินมาฮีใบนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครเขาใส่แต่ผมชอบอยู่นะ
อ่ะ
โคนอสวาเล็ก
มาดูกันว่าทำอะไรได้ครับนะครับ
โอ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 โคนอสวาเล็กนะครับผมเป็นเวทเซตบอกว่า
อ่ามา
monster ไทม์ดราก้อนทั่วสนามครับจะบวก power 4,000 และบวก defense อันนี้ผมชอบตรงนี้แหละเข้มบวกพลังก็คือเอากีกี้เราไปตีเขาได้
โอ้แล้วก็กาก้ามันหมดครับโอ้ยังเหลือบานเลยอะ
แล้วก็มี skill counter ครับบอกว่าเลือก monster ที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น3หรือสูงกว่า1ใบครับจ่ายเลือด1แล้วก็ครั้งต่อไปที่มันจะถูกทำลายเนี่ยยกเลิกการทำลายนั้นครับผมใช้ได้ turn ละครั้ง ก็คือมี2ใบใช้ได้2ครั้ง
อ๋อ
แล้วก็กาก้าเติมไม่ได้นะครับเพื่อนเป็นยังเหลือนะครับ
เอามากันตายให้ได้
อันนี้สองใบ
ใช่ครับผมก็คือตัว buddy เราเนี่ยย้ายเป้าไปตีกลางแล้วก็เอาใบนี้มารับ ก็คือมากันตายได้
เดี๋ยวนะ
เจ๋งๆ
NWS บอกว่าเจอคุณเลเชล
หนีลงมาหน่อย ต่อไป
นัดเล่น
ต่อไปครับ ใบนี้ไม่ใส่ไม่ได้โคนอส
สตาร์ดอสตาร์เดล
ชิน บล็อกเอ็น
แต่ไม่มา
นะครับไล่ได้ถ้าไล่ได้ในระหว่าง attack phase คู่แข่งครับแล้วก็
ผมอยู่แล้ว เขาก็มีธุระนะครับ
flag ของเราเนี่ยถูกพลิกไปแล้วถูก reversal ไปแล้วมี
รัชนนท์บอกว่า
skill counter ครับมี2 skill skill แรกเนี่ยบอกว่า
TBT 01เอากล่องนี้เพิ่มเข้าไลฟ์ได้ไหม
ถ้าใน turn นี้คู่แข่งตี 3 ครั้งหรือมากกว่าไปแล้วเนี่ยตัด phase เลย แล้วก็อีก skill คือถ้า
TBT
flag เราเป็นถ้าเราพลิกครบเนี่ยเป็น4เป็น IDA Ruler Dragon เนี่ย
01 ก็มีอยู่แล้วนะ
สามารถจ่าย2 gauge แล้วก็จบ turn เลย
แท็กว่า TBT เนี่ย
อืม
มันจะเป็นตัด phase กับจบ turn นะครับมันจะต่างกันก็คือถ้าตัด
เบอร์ 92 นะครับ
phase เนี่ยเราจะเข้า final
มีอยู่แล้วนะครับเบอร์ 92นะครับคุณ
แต่
อ่า
รัชนนท์
ถ้าเราจบ turn เลยเนี่ยมันจะจบ final phase ไปเลยเมื่อข้าม final phase ข้ามทุกอย่างไปเลยใช่
อ๋อ
คุณวี
แต่ว่าใบนี้ไล่ได้ใน attack phase
รวัฒน์บอกว่าผมเพิ่งกลับซื้อสินค้านอกไลฟ์ไปหนึ่งออ
โอ้ยตัดใจซะ
เจ๋งๆใช่ครับผมแต่หลักๆก็คือมาตัด
เดอร์ครับ รบกวนด้วย
phase ครับ
ครับ
ชอบ
มาตัด phase
ได้ครับ
มากเลยตัวนี้ตัดใจซะพวกเจ้าสามารถฆ่ามาได้หรอก
จัดให้ครับ มีสลิปกาก้าไหมครับพอดีสั่งไปแล้ว
สองใบ
ครับผม
ครับผม
นะครับ
อะไรวะ
ฟึบต่อไปจ้ะ ต่อไป
มีสลิปกาก้าไหมครับพอดีสั่งไปแล้ว
โอ้ โคนอสบันเตอานะครับผมบอกว่า
มีครับสลิปนะ
อ๋อ
จ่ายเลือดหนึ่งครับจั่วหนึ่งง่ายๆแล้วก็
สลิปก็จะเป็นเบอร์
ถ้าพลิก flag ไป2ครั้งได้จั่วอีกหนึ่ง
ที่ลงรวมๆนะสลิปอ่ะเบอร์ 249ถึง
แล้วก็ใบนี้ไล่เธอครั้งแค่นี้แหละ ใบจั่ว
อ่า
293นะครับ
เอ๊ะมาจากชุดไอเดนส่วนสาม
ถูกต้อง
ใส่มาสอง
ใช่แล้ว
สองหน่อ
บอลโปรโมทที่พี่ไลฟ์ด้วยนะ
มีไลฟ์ด้วยนะครับช่วงนี้ ลด
ไลฟ์ผ่าน Shopee นะครับ
ครับ
เที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับลด 50% นะครับ
โอเคครับใบต่อไปครับมาจากชุดชินขีด CVT 03ครับ คาสตาเฮ้ยทำไมชื่อนี้ <laughs> มาไล่ได้ถ้าคู่แข่งโจมตีใน
ต้นมันบอกโคลโบ ครับปฏิไฟ
turn เราแล้วเรามีไทม์ดราก้อนอยู่บนสนามครับเป็น
พี่ลงให้แล้วนะ
skill counter ยกเลิกโจมตีครับ
มันมีอยู่แล้วครับ
ถ้า flag เราถูกพลิกไปแล้วในเกมนี้ชาร์จ 2 gauge
เบอร์เกอร์ 12
ถ้าพลิกไปแล้ว2 ใบ
โอ้
heal 2พลิกไป3ใบได้จั่ว1แล้วก็ใบนี้โดนตัดเวทไม่ได้ด้วย มันจะไม่ถูกยกเลิก
ว้าว
เวล10บอกว่าเดี๋ยวเรากดไม่
ว้าว
ว้าว
อยู่ในไลฟ์ใหม่ถ้ามันไม่ได้
โดนตัดเวท
ก็
เดี๋ยวน่าจะเป็น
ไม่ได้
หลักๆใบนี้คือเอามาชาร์จ gauge คือเราไม่ได้คิดอยากจะจั่วครับจากใบนี้เราอยากได้
นี่ครับ ใช่
แค่ gauge จากเขา
M9F บอกว่าเติมเวลาทีน
เด็กนี้มันใช้ gauge เยอะ
เติมเลวานทีนแยกรีบีหน่อย
ต่อไปครับ S ครับผม
บอล ขัดนิดนึงเลวานทีนรีบีเหลือไหม
S
หมดนะ
ใช่
ใส่ไม่ใส่
โอเคครับ
ไม่ตอบมันกำลังอัดคลิปอยู่
S นะครับผมเป็น skill counter
เติมไม่ได้ครับพวกพ้องยังเหลืออยู่เยอะนะครับ
skill counter นะครับเลือกการ์ดบนสนามเราไม่เกินจำนวน flag ที่เราถูก reversal ไปแล้วก็คือพลิก 2เลือก2 พลิก3 เลือก3พลิก1เลือก1
โอเคครับรอเติมครับ ซับซีโร่
ต้อง
แล้วก็จนจบ turn เนี้ยการ์ดที่เลือกเนี่ยจะไม่โดนทำลายไม่ถูก
เซเมนตี้สวัสดีสวัสดีด้วยครับ
rest ไม่ถูกยกเลิกความสามารถแล้วก็ไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง
เวล 10บอกกดปกติได้นะ
อะไรกันเนี่ย
คุณซับซีโร่กดไม่ได้เหรอ
นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ ถ้าเลือก2ใบมากกว่าได้จั่ว1
มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
ไอ้โจยอีกแล้ว
หลักๆใบนี้คือเอาจริงผมไม่ค่อยสนเทคบนเท่าไหร่แต
NW ก็บอ่กกดไม่ได้
ถ้า deck เขามีบึ้มเนี่ยก็เก็บไว้กันได้แต่ถ้า
ดีคุณ DX บอกว่า
deck เขาไม่มีเนี่ยเรามาจั่วไปนี้เอามาไว้จั่ว
คุณ DX การ์ดเกมบอกว่า
<laughs> เป็นใบ
เจอแล้วครับ
สังเกตหลายใบแล้ว
จั่วใบ
UB ตรงนิทาสั่งเรียบร้อยแล้วเอา
ของ พี่ต้าของคุณต้า
ใช่
UB06 เหรอ
โจยเยอะมาก
จั่วเยอะจั่วเยอะ deck นี้จั่วเยอะมาก
เขียน UB มาเฉยๆพี่ก็ได้ UB 0106นะ
ทำไมกันนะ
ต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
โคนอสเพลิโอครับใบนี้ใบกันสุดแกร่ง deck นี้คอนะครับก็คือถอด
NWS บอกว่า
ก็คือ
soul monster หนึ่งใบบน
อ่า
BT08 อยู่เลข 8ครับ
สนามจ่ายหนึ่ง gauge เป็น skill counter ครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินจำนวน
ใช่ครับ อ๋อ VBT08 อยู่เลขหาไม่เจอในไลน์อยู่เบอร์ 8 เลยครับ VBT08
flag ที่เราทำการพลิกไปแล้วในเกมนี้นะครับ rest การ์ดเหล่านั้นครับแล้วก็จนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกเนี่ย stand ไม่ได้
พี่พงษ์เติมเร็วทีรีบีแยกไปหน่อย
ก็จับนอนแล้วลุกไม่ได้
เติมไม่ได้ครับใบอื่นยังเหลืออยู่ครับ
เจ๋งๆ ใบนี้
เติมชิน BT
แต่ว่ามันต้องอาศัยการพลิก flag
04 สายกาก้าได้ไหมครับเติมไม่ได้ครับ
อันนี้ใส่สี่เลย
ใช่
เพราะว่ามันยังเหลืออย่างอื่นเดียวมันหมดแค่อย่างเดียวอย่างเดียวมันเติมไม่ได้พี่ขอโทษด้วยเดี๋ยวพี่ขาดทุนนะครับ
เต็มแม็กเลย
พรุ่งนี้ลดกี่บาทคุณด็อก
ต่อไป
โอ้มาแล้ว
มาแล้วคุณ DOTK กัน
การเวลา
<laughs> ย้ายการเวลาแล้ว
DOTK แล้วก็ FC
ต่อไปครับโคนอสลิว
KFC พรุ่งนี้ลด 150 บาทครับ
อะไรนะ ลิสมูเมนต์นะครับผม
นี่ร้อย เวล 10ตอบแล้ว
ไล่ได้ถ้ามีไทม์แล้วก็บนสนามจ่ายหนึ่ง gauge จั่ว2แล้วถ้า flag เรา พลิกไปแล้ว3ครั้งหรือมากกว่า
มีไนท์สควายเยอร์
จั่ว1 เป็นจั่ว3แล้วก็ใช้ได้ทีละครั้ง
อะไรไหมครับ
โอ้โหจั่วกระจาย
จั่วยับ ใบนี้ผมยับไป4
ไอ้ลูกไปไหนวะเข้าน้ำบอก
จั่วกระจายเลย
เหตุผลก็คือมันจั่ว
บอลขับนี่เดียวบอล
<laughs> ก็เลย 4
มีไนท์สควายเยอร์เยอร์ไหม
อ๋อหมดครับ
ตัวอะไรวะ
มันเป็นมันอยู่ใน TD VTD 01เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
01เลยไหม
ตึงๆ
ไม่มีครับหมดครับ ไนท์สควายเยอร์นะครับหมด
เอามาจั่ว
<laughs> มาจั่ว
ไม่เจอแล้วก็จั่ว
108
<laughs> นี่ต่อไป
ต่อไป
ครับ โคนอส ชินเอปิตะ
มาจากป่าไผ่นะครับ
นะ
พรุ่งนี้ก็ลด 150 นะครับ
ชาร์จ1 gauge เอาการ์ดที่
พี่ไม่แน่ใจว่า100ยังมีเปล่า
ติดเผาดากอตและก็ทำดากอนในใบเดียวกันขึ้นมือสับกองแล้วก็ใบนี้ได้ทีละครั้งมาหยิบไทม์รูเลอร์
คุณรัชนนท์บอกว่าขอบคุณมากครับแรงแต่ล็อกโดน
แต่
อ๋อ
แบนหนักมากเลย
ถ้าคุณเล่นโอเวอร์กอซีโร่เนี่ยหยิบโอเวอร์กอซีโร่ได้หยิบไม้ตายได้
แต่ใจมันก็ต้อง ใจมันต้องจัด
อันนั่น
ทำไมเพิ่งมาจัดตอนแบนโดนติดเยอะแยะเนี่ย
ตึงๆ แต่ถ้า
ก่อนหน้านี้โคตร
ตอนเวลา
เป็นลิสเนี่ย
เก่งเลย
ก็คือจะมาหยิบแค่ตัวนั้นก็คือไทม์รูเลอร์
ดอพีจีลิงเติมได้ไหมครับดอพีจีลิงถ้าไมเทิร์นไป
ตัวนี้ใส่ไปสอง
ใช่มา
หมดครับ
ได้เวลาบอกเหตุผลในการใส่
เหลือแต่หลังกล่อง
buddy ของเราเลย
BB06 ซึ่งมันจะแพงกว่าเพราะ ว่า art มันสวยกว่าและหายาก
Future Card Buddyfight ต้องบอกเทคไหม
บอกหน่อยก็ดี
ใช้ได้ทุก flag ไว้เละแล้วก็
ไอ้ไม้เทิร์นมันหมดนะครับ
เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างเนี่ยแล้วก็ พอใช้เสร็จเนี่ยใช้ชาร์จ2 gauge ต้องใช้ skill ก่อนแล้วค่อยชาร์จแล้วก็เอาคนเนี้ยกระโดดไปไว้ที่ช่อง
อยู่เบอร์ 164 นะ
buddy zone ใบเนี้ยไล่ได้เกมละครั้งครับผม
น่าจะ 164นะ 163 164นะครับตอน PG
skill แรกไม่ติดเคาน์เตอร์นะ
แต่มันจะแพ้เพราะมันหลังกล่อง EB นะครับ
ดูดีๆว่ามันไม่ติดเคาน์เตอร์ก็คือเอา buddy หนึ่งใบ ขึ้นมือสับกอง แล้วก็
เวลสิบอกพี่โบขึ้นไปอ่านที่ผมถามเรื่องโปรโมหน่อยเจสเค
เป็น skill เคาน์เตอร์อันนี้ก็คือถ้าเราหรือคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยต่ำกว่าครับเราสามารถเอาไม้ตายหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือ
คืออะไรอย่าให้ย้อน พิมพ์มาใหม่ก็วางลงใหม่ได้ไหมฮะเวล50
แล้วก็ skill เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเรานะครับถ้า
พี่ไม่อยากย้อนขึ้นไปแล้วอ่ะ
คนนี้อยู่ในช่อง buddy เนี่ย จนจบ turn นี้ buddy ของเราจะบวก2ขีด ใบนี้ผมใส่ไป 3
ราฟาเอลบอกพี่ต้าอยู่ไหมครับอยู่ครับกำลังอัดคลิป
จะบอ
มา
พี่กำลังทำ
กว่า เทคมัน
ผ่าเด็ก
ละเอียดมาก
ถามดราก้อนอยู่ครับ
โอเคครับผมผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมใช้
พี่ต้าพี่บอลกำลังทำอยู่
buddy เป็นตัวนั้น
อ่ะ
ก็คือเหตุผลก็คือว่าเราสามารถเอา
ดูกันอีกที
Future Card Buddy Fight ไอใบเมื่อกี้เนี่ยมาหยิบใบนี้ซึ่งใบนี้มันเป็นแกนเหล็ก
ครับ
แกนเหล็กอะไรล่ะ
AWS บอก
แกนหลัก
แกนหลักของเด็ก
ทำได้นะคุณซับซีโร่
ก็คือ
เนี่ยเขาก็ทำได้
ถ้ามีใบนี้บนสนามเนี่ยจะสามารถทำให้
อายุขอตัวก่อนนะครับ
เขาเนี่ยมายุ่งกับ
ถ้าไม่
rear ไม่ใช่ rear ยุ่งกับข้างๆข้างซ้ายขวาไม่ได้ก็คือต้องย้ายเป้ามากลางและที่สำคัญทุกครั้งที่เราพลิก
แต่ก็ไปเล่นการ์ดหรือไปนอนนะครับ ครับบ๊ายบายครับคุณนาย
flag เนี่ยเราจะได้ gauge คืนได้มือคืนเพิ่มด้วยจาก skill ตัวมันแล้วก็ได้ soul
คุณบีมครับบอกว่าโอ้หลังกล่อง VEB 06
พอเติม soul ไปเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้แรงเกไอ้ตัวข้างบนตัวที่2
ฟอยใหม่หมดเลยนะครับใช่ครับ พิมพ์ใหม่ครับไม่ใช่พิมพ์เก่า
โอเค
เราก็เอาคนนี้ไปเติม soul ให้ Time Ruler ของเราแล้วก็เอาคนนี้
แต่ art เดิมนะครับ art เดิม
มันจะได้จั่วถ้าอยู่บนสนาม
อ่ะ
ได้จั่ว2ใบก็คือได้มือฟรีๆมา3ได้ gauge อีก1นี่คือยังไม่รวมมือจาก flag ที่พลิกมาด้วยว่าเราได้อะไรมาบ้าง
แล้วก็
นี่คือความเจ๋ง
ใช้กับ Lost World
ใช่ครับผมทีนี้ความแตกต่างระหว่าง Over God Zero กับ Lost World Over God Zero เนี่ยเงื่อนไขของมันคือเราต้องพลิก flag 4รอบ
ครับผม
ซึ่งผมมองว่า meta เนี้ยมันช้า
อ่า
ช้าแบบ คือเดี๋ยวนี้เขามา first turn kill กันแล้วถูกไหม list เนี้ยที่ผมลองเล่นเนี่ยคือสามารถขึ้น Lost ได้ตั้งแต่ turn 2เลย
เรามาแอบดูดีกว่า
โอ้โห
ว่าเขาไลฟ์
ใช่ก็เลย
ให้เขาอัดคลิปกัน
ผมเลยบอกว่า list เนี้ยจะเจ๋งกว่า Over God Zero สำหรับผม
บอลมากีตาร์ลุกเลย
ไม่ง้อไม่ง้อคอสศูนย์
ไม่ง้อด้วย
อันน่ะ แล้วบอกได้ไหมว่า Lost World ที่ใส่เราใส่อะไรยังไงบ้างหรือว่าอันนี้เป็น
มียกให้ดูนะ
ผมว่า Lost World มันแล้วแต่คนจะปรับอะผม
อ่า
มา ก็ลองไปจัด
คลิปคงจะอัพพรุ่งนี้ครับ
พี่พงษ์เขามา
ค่อยๆแตะ
โชว์จากในไลน์นะครับ
นี่เราไลฟ์มาโชว์สดๆเลย เดี๋ยวจะ spoil เลยว่าเราอัดอยู่แล้วก็
เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัพลงคลิปนะครับนี่ก็อัด
ต่อสิ
อ่านโชว์ก่อน
<laughs>
นิ่งเลย
นิ่งไง
พี่พิธีกรนิ่งอยู่ครับแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ก็เนี่ยเด็กมันมีแค่นี้ครับคืออยากให้อธิบายอะไรเพิ่ม
แล้วเมื่อกี้ว่าติดอะไรไว้ตอนท้ายอีกอันนะ
อะไรติดอะไรก็นี่แหละว่าเรื่อง Lost World
โอ้ก็
อ๋อ
เมื่อไหร่จะแตกใบครับ
ว่าทำไม่ต้องง้อ Over God Zero
ก็พรุ่งนี้นะครับประมาณ 6 โมงเย็น
โอเค
เพราะว่า list เนี้ยมันเก่ง
คุณมินิเวิร์บอกสวัสดีจ้าสวัสดีครับว่าอยู่บอกทำไงดีมีอะไรอ่ะ
อ่า
เซมิตี้มีอยู่
มา เรามาดู combo
มาโชว์ combo
แล้วไปแข่งมาเหมือนกันนะ
ดีกว่า เอานะ
ดูหัว
ขอ
ผมแตกก่อน
เหลือง
โมฟ
โปรโมงานแข่งก็ที่ร้านพี่ก็มีแจกครับแต่ว่าต้องแข่งอย่างเดียว
ผมแตกให้การ์ดเจ็บปวดก่อน แตกให้การ์ดเจ็บปวด โอเคโจหก ชุบ1
บอลมึงมีป่ะล่ะ
2
มึงมีป่ะ
3 4
ไม่ตัวนั้นน่ะ
5 6โอ้โหมือดีมือดี
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ชวบ
นู่น
โอเคมืออย่างงี้ เรามี Future Card Buddyfight นะครับเพราะงั้นก็ชาร์จมันไปครับไม่ต้องใช้เดี๋ยวเรา search มันได้
ถ้ามีมึงเอามาให้ได้ไหมเพราะตอนนั้นมึงแข่งได้นี่
ชาร์จจั่ว ชุบ โอเค แล้วก็ใช้ The Future Card Buddy Fight ไปก่อนครับเปิดอย่างแรกเพราะว่าพอเราฟาร์มเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยมาติดไว้ในมือ เผื่อฟาร์มแล้วมันติดเข้ามาในมือนะครับมันจะไม่คม
เออไปหาดูแล้วกันเวลา10เดี๋ยวพี่บอลไปหามาให้พี่บอลช่วงนั้นแข่ง
ฟับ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  อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่บอลเขาเป็นพนักงานเขาแข่งได้
นี่ครับ
ไม่รู้มีถ้ามีเกินเดี๋ยวมาให้นะแต่พี่บอลไม่ค่อยเกินหรอก
ไป
พี่บอลแม่งพอได้4แล้วก็เลิก
ได้สิแล้วหยุด
ตัดครึ่งตัดครึ่ง แล้วก็จาก skill Future Card ครับชาร์จสอง
พี่ครับเพิ่ม sleeve โบ11 RC
คิดอะไรไม่ออกลง buddy ไปก่อนเลย buddy สำคัญที่สุด
sleeve โบ 3ให้หน่อยครับจะเอาไปใส่ที่
deck นี้ แล้วก็นี่ครับเรามีแรงเกเราก็ลงไป ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยระหว่างเปิดคอกหรือว่าจะฟาร์มจากในมือก่อนผมแนะนำให้ฟาร์มก่อนเพราะว่าเราจะดูมือเราก่อนว่ามือเราเป็นไงแล้วเราได้เลือกการ์ดมาให้เข้ากับมือเรา
อ่า
อันนี้คือเทคนิค หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือจ่ายหนึ่ง gauge ปุ๊บใช้ไปจั่วสอง
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ชึบ เราได้ตัวทีเด็ดเรามาแล้ว
เฮ้ยบอล
โอเค ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะฟาร์มติดตัวนั้นเรามาเพราะเรามีการ์ดไปนี้ไว้ฟาร์มอยู่มืออยู่แล้วเราก็ใช้ไปชาร์จหนึ่ง
sleeve โบ11 ที่ RC ที่ตัวไหนตัวเก่า
gauge search เข้ามา แล้วแต่เลยครับว่าเราเริ่มก่อนเริ่มหลังทีเนี้ยถ้าเริ่มก่อนก็ใช้ใบนี้เริ่มหลังก็ใช้ตัวเก่าตัวตีมาตีได้
ที่เกินแล้วก็แบบนี้ ไม่เกินทุ่ม นี่แพ็คของ4 โมงเช้าอ่ะคือวันเสาร์อ่ะแพ็คถึงเช้าอาทิตย์เลยสายๆอ่ะ
แต่การ์ดให้การ์ดเจ็บปวด
ไม่ไหว แพ็คไม่ตกด้วย
อุ้ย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 
แพ็คไหนบอลไอวิวกลับตี 5
ชึบชึบชึบก็แตก
ไอบอลกลับ10 โมงพี่
โอเคครับทีนี้เราอย่าเพิ่งลงเขานะเราอย่าลืมว่าเรามีเทคคนนี้อยู่
งานพี่กลับตี 4
เรามีเทคของแรงเกอยู่ก็คือมันจะสามารถ
พี่317
ลด gauge ตามจำนวน flag ที่เรา
แม่บอล
reversal ได้
แต่ไม่หมด
จากมือตอนนี้ก็
ใช่ใช่
โอเคขอฟาร์มใบนี้ก่อน จวหนึ่ง โอเค ได้มือฟอร์มมาแล้วผมว่าตัดเวทสองใบนี้อาจจะเยอะไป หรือไม่เยอะไป <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะ
sleeve โบ11 บอลแล้วก็
ได้อยู่ แล้วก็ใช้
sleeve เบอร์3ด้วย
ใบนี้แล้วกันเก็บกลับใต้กองครับ
sleeve เบอร์ 3บอล 2เบอร์ 3 เอาของสแตมป์ไปแล้ว
เพราะว่าเราฟาร์มมาเยอะพอแล้ว ก็ครบหนึ่งครับ เปิด top สาม
ไม่หมดนะ
ขึ้นมือหนึ่งใบ
ขอวิวมันไม่รู้
เราตอนเนี้ย <laughs> ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันเลือกยากเฉยๆเนี่ยเรามีทางเลือกสองใบใบนี้ทิ้งไปเลยไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรุ่นไหน
เกรดเราโอเคอยู่แล้วทีเนี้ยมันจะมีสองทางเลือกก็คือเราอยากเล่นรับสุดๆถ้าเราเจอ
ของพี่ไม่กระจอกเลยนะใช้ของพี่ของกระจอก
deck เกมบุกมากเนี่ยก็หยิบใบนี้มา แต่ทีเนี้ยผมคิดว่าเฮ้ยเราไม่เจอ deck เกมบุกหนาหรอกใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> เราก็หยิบใบฟาร์มมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันหยิบขึ้นมือ
อ๋อก็คือใบนี้เอามากัน
ใช่ครับใบนี้มันกันได้
บุกหนา
ใช่ถ้าเขาเกมบุกเยอะแล้วเราคิดว่าบนมือเรารับไม่ไหวแต่ผมว่าเราตัดเกมก็ได้ไงเรามีตัดเวทสองใบ
เรามีป่ะในเว็บอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้เทคคนนี้จะเกิด
sleeve มีนะครับเบอร์11 นะครับโว 11 มีแต่โว3ไม่น่าจะมีนะ
พอเรา flag เรา reversal เปิด top สาม ช่วย โอ้ยได้ตัดเวทมาด้วยเฮ้ยไม่ตัด phase มาด้วยเราตัด phase ดีกว่าหนึ่งใบเข้า gauge ครับแล้วก็หนึ่งใบเข้า soul เอาให้คนนี้เพราะว่าคนนี้มี soul guard
เขาบอกว่า RC
กันได้รอบหนึ่ง จากนั้นลงพี่เขาไปเลย จ่าย gauge เดียวครับเพราะว่าเรา
sleeve เบอร์ 3 อ๋อเบอร์3น่าสองใสดิ
reversal ไปแล้วรอบหนึ่ง สอง gauge เฮ้ยหนึ่ง gauge สอง soul ชึบ
ไม่เขาไม่รู้เบอร์แน่เลย
เห็นการเข้า soul ครับได้จั่วสองการสีขาว
บอลเข้าไปเลย
โอ้เราได้ไปแล้ว <laughs> คืนมาแล้ว
พี่ไปแล้วก็ทำไปบอลไป
โอเคจากนั้นไล่ไปนี้ไป
รอแป๊บนะครับ sleeve เดี๋ยวพี่หาให้
ปุ๊บเปิดรอบสาม ขึ้นมือหนึ่งโอ้โหมีล้อด้วย <laughs> ไม่ได้อันนี้เลยนะนี่ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะอันนี้
ก็คือฟาร์ม
เดี๋ยวพี่บอลดูให้นะไอ้ตัวนั้นก่อนผมไม่รู้สิ
เนี่ยอ่ะอันนี้คือจบ turn แรกเราเนี่ยแล้วดู gauge เราอ่ะ <laughs> แล้วก็เรามีนี่
คือ
มีใบกันอีก
น้ำส้มสายชู
แล้วก็ turn หน้าแปะล้อได้เลยครับผม deck เนี้ยไม่ต้องใจเย็นถ้าเราฟาร์มมาโอเคแล้วก็ไปล้อเลยเนี่ย
เลือกครับหมดแล้วใช่ครับใช่ครับดูสติกเกอร์ก่อนนะครับ
combo deck ก็จะประมาณนี้
กาเมสบอกว่าน่าสิครับสวย
สุดโหด
พี่บอลจะมีไหมเนาะเดี๋ยวต้องรอพี่บอลกลับไปหาให้ครับ
โอ้ยแค่มีตัดเวทสองใบก็ตัดเกมเขาอยู่แล้วผมว่า
เดี๋ยวพี่บังคับให้เอามาให้
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ประมาณนี้
ข้างหน้ามีนะเวล 50 เอาทำไมอ่ะ
Deck Lost World
ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
พี่บอล
พอใช้
list มันปรับได้อยู่แล้ว
อย่าดูถูกพี่บอล
อันนี้ บอกอีกทีนะครับว่าไม่ง้อก็ศูนย์
ไม่ต้องใช้เลย
รู้บอกว่าพี่บอลเนี่ยฉายา 100 เอ็กนะรู้ป่ะ
โอ้โห ร้ายกาจมากร้ายกาจมาก
รายการจริง
โอเค
การ์ดอะไรพี่บอลมีหมดเลยพี่บอกให้พี่บอลซื้อทุกชุด
แล้วก็
พี่บอลซื้อทุกชุดจริงๆและการ์ด promo มันก็พยายามแกะให้ได้ครบทุกอัน
สำหรับน้องๆที่ดูอยู่ก็คืออย่าลืมนะครับดูช่วงนี้มีไลฟ์นะครับทุกวันครับ
ครับผม
เที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็
พี่บอกเลยฉายา เราอาจจะไม่รู้นะก่อนแล้วนี่พี่บอลฉายา 100 เอ็กนะ
2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับ อ๋อ
ใครไม่มีอะไรขอพี่บอล
แล้วก็ชุดใหม่ออกแล้ว
ยืมพี่บอลมาเลยยืมพี่บอลหมดเลยเดี๋ยวพี่บอล
อยากสลับนะโอเค
ใครยังไม่เติมนะครับใครยังไม่มีนะครับ
จะหามาให้บอลแล้วแหละ
รีบ
อันนี้คือเป็นขีดสองใช่ไหม
อันนี้ขีดหนึ่งอันนี้ขีดสอง
หมายถึงว่าหลักๆเด็กเนี้ยขีดสองใช่ไหม
สวัสดีครับพี่พงศ์ขอสอบถามหน่อยครับว่าโค้ดลด 200มีถึงวันไหน
แล้วก็ขีดสองของไทม์ดราก้อน อันนี้หลักๆก็จะเป็นพวก
วันนี้วันเดียว
กาก้า
กาก้า
วันเดียวครับ
แล้วก็มันมีไทม์อยู่ใบหนึ่งด้วย
ซื้อได้ครั้งเดียวด้วยพรุ่งนี้ก็
<laughs>
ไอดี
ได้ใช้ไหมได้ใช้
โอเค
ลดจะลด
ไหมได้ใช้ในนี้ไหม
ได้วันละครั้งนะครับ
ไม่ได้
ลิสต์นี้ยังไม่มี
ลิสต์นี้ยังไม่มี
ใส่ครับซองใส่
แต่ลิสต์อื่นเราไม่รู้
ลองไปจัดตามกันได้
A3
ครับผมเป็นแนวทาง
เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับพี่บอลกำลังปิดคลิปอยู่
จะจัดตามหรือว่าจะ
ปรับได้ปรับผมว่าแต่ละคนมันมีความเข้ามือไม่เหมือนกัน
พลิกแพลงตัว ยังไงได้ ใช่แล้วโอเค
NSW มาแล้ว NWS มาแล้ว
แล้ว ไปสนุกกันนะครับแล้วไปเจอกันอ๋อตอนนี้ลืมบอกไปมี
มีซองใส่แล้วนะ
Discord ด้วย
เบอร์ 250
ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ไปเล่นว่างๆเดี๋ยวผมไปเล่นว่างๆเดี๋ยวผมไปเล่น
ไปเจอพี่ตาไปเจอนู่นนั่นนี่ได้เลย
โอเคครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมดูไลฟ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ